กระบะยกสูงสไตล์อเมริกันที่ราคาเปิดตัวป้ายแดงหายไปถึง สี่แสน บาท จะเป็นรถอะไรไปไม่ได้ นอกจากเจ้าคันนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองของชีวิตพีคานะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งจอมนะครับ วันนี้นะครับรถเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับทุกคนเป็นรถกระบะยกสูงนะครับสไตล์อเมริกันนะครับทุกคนเป็นเจ้า Ford Ranger สองจุดสอง Highlander Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งลักษณะหน้าตาคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าดูสวยงามนะครับโฉบเฉี่ยวมากนะคันนี้มาพร้อมตัวสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออปชั่นของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูตั้งแต่ตัวไฟหน้ากันเลยนะครับอันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะครับอันนี้สวยงามมากนะครับ ที่สำคัญนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะครับเวลาเดินทางตอนกลางคืนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับอ่าส่วนตัวกระจังหน้านะครับก็ดูเข้าสวยงามนะครับกับตัวรถกระบะอย่างนี้เลยนะครับสวยงามมากเนาะอันนี้ ถัดมาครับทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กครับ อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับก้านคู่นะครับทุกคนอันนี้สวยงามนะครับมาพร้อมตัวยางนะครับอันนี้เป็นยางไวเปอร์นะครับ ขนาดยางก็จะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ ซึ่งอันนี้ยางเราตกแต่งมาให้นะครับก็ดูสวยงามเข้าตัวรถเป็นอย่างดีเลยเนาะทุกคนนี้ อ่า ถัดมาครับทุกคนในส่วนของตัวกระจกพับข้างครับอันนี้นะครับได้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะทุกคนอันนี้ อ่าประมาณนี้นะครับสไตล์ของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ติดคำว่า Wildtrak มาให้อีกด้วยนะทุกคนอันนี้ก็ดูสวยงามนะครับอันนี้ อ่า เป็นกระบะสไตล์อเมริกันที่ดูน่าใช้งานมากนะครับคันนี้ซึ่งออปชันนะครับบอกเลยว่าครบอย่างแน่นอนนะครับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของด้านท้ายของเจ้า Ford Ranger คันนี้ก่อนละกันเนาะ ส่วนของด้านท้ายนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ อ่ากระบะท้ายของเขานะครับอันนี้นะครับตัวไฟนะครับได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับทุกคนที่สำคัญนะครับในส่วนของกันชนด้านท้ายนะครับยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสี่จุดนะครับอันนี้ แม้มีกันชนนะครับในส่วนของตรงกันชนเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับเวลาถอยจอดอะไรอย่างนี้ก็ให้ความสะดวกสบายนะครับและความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของ ออปชันภายในตัวรถของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะจะดูน่าใช้งานขนาดไหนนะครับตามมาดูกันเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Ford Ranger Double Cab High-Rider Wildtrak สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเราแล้วนะครับทุกคนก็ภายในนะครับอันนี้ก็ให้ดูดีไซน์ภายในของเจ้า Ford Ranger คันนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวเบาะนะครับอันนี้จะเขียนว่า Wildtrak มาเลยนะครับสวยงามนะครับอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับลวดลายของเขานะครับ คำว่า Wildtrak มาให้อย่างนี้นะครับดูสวยงามนะครับอันนี้ดีไซน์นะครับจะตกแต่งด้วยสีดำนะครับตัดด้วยกับด้ายสีออกส้มๆหน่อยครับอันนี้ ก็ดูสวยงามครับดีไซน์ของเขานะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ อ่ะส่วนของตัวกุญแจครับสตาร์ทรถนะครับทุกคนอันนี้เป็นกุญแจไขเสียบนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้ครับเป็นรีโมทนะครับทุกคนนี้ก็ไขเสียบไปนะทุกคนอันนี้สตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับทุกคนคันนี้นะครับให้มาดูใกล้ๆกันเนาะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์น้อยมากนะครับทุกคนคันนี้นะครับ อ่าไมล์น้อยนะครับทุกคน ส่วนของตัวหน้าจอหน้าปัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสีนะครับ ที เอฟ ที นะครับสวยงามนะครับมาตรวัดนะครับสวยงามมากนะนี้ ดูไฮเทคขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับโอเคเรามาดูส่วนของระบบปรับอากาศกัน ระบบปรับอากาศของเขานะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับแยก Dual Zone นะครับทุกคนนี้ก็สามารถปรับได้นะครับซ้ายขวานะครับทุกคน แม้เราปรับได้ตามใจชอบนะครับยี่สิบสามองศาจะขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ อ่าแล้วก็ปรับได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ หน้าคนขับนะครับด้านนั่งผู้โดยสารนะครับเห็นไหม Passenger Driver อันนี้ขึ้นมาหมดเลยนะครับในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับถัดขึ้นมาครับในส่วนของตัวจอนะครับ มัลติมีเดียของเขานะครับอันนี้นะครับจะเป็นจอทัชสกรีนครับทุกคนก็อันนี้นะครับก็รองรับนะครับระบบนำทางนะครับ Navigator ให้ด้วยเนาะซึ่งก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะครับอันนี้ แล้วจอประมาณนี้เลยนะครับก็เล่นได้นะครับตามใจชอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสวยงามนะครับอันนี้ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปส่วนของตัวพวงมาลัยกันอันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยมีปุ่มวางสายรับสายให้นะครับจากตรงพวงมาลัยเหมือนกันเนาะที่สำคัญนะครับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับทุกคนยังมีระบบควบคุมตามความแปรผันนะครับรถคันข้างหน้านะครับอย่างระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control นะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเวลาเราขี่ทางไกลอะไรเงี้ยไม่อยากเหนื่อยเหยียบคันเร่งนะครับก็สามารถใช้ Cruise Control ได้เนาะอ่าก็เป็นความเรียกว่าความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับถัดลงมาส่วนของตัวเกียร์ครับทุกคน อันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับทุกคน ซึ่งที่สำคัญนะครับยังมี Sequential Shift Mode มาให้นะครับสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมาให้แบบนี้อีกด้วยนะครับทุกคนก็ดูใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ Ford Ranger คันนี้นะครับ อ่าออปชั่นครบนะครับคันนี้ ซึ่งคันนี้ก็ต้องขอบอกไว้เลยนะทุกคนว่าดีไซน์สวยงามมากนะครับพร้อมกับออปชั่นล้นๆเลยเนาะเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ อ่าในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับทุกคนก็ยังมีระบบการลื่นไถลมาให้นะครับ Airbag มีนะครับอ่า ซึ่งออปชั่นก็ให้มาครบพอสมควรนะครับพร้อมกับความ safety ก็มีให้ครบนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับของเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับนั่งสบายขนาดไหนถ้าเป็นรถกระบะสี่ประตูคันนี้นะครับตามมาดูกันเลยบาย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือห้องผู้โดยสารนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับ สองจุดสอง HI-RIDER Double Cab ตัวนี้ของเรานะครับทุกคน ก็เป็นห้องผู้โดยสารครับแล้วก็กระบะกระบะสี่ประตูนะทุกคนก็ห้องผู้โดยสารนะครับ กว้างพอสมควรนะทุกคนไม่ได้แคบเลยนะเนี่ยอันนี้ เห็นไหมครับนั่งได้พอสมควรเลยนะครับ นั่งยืดขาได้พอสมควรเลยนะครับอันนี้กว้างเนาะที่สำคัญนะครับ ก็สามารถชาร์จแบตได้อีกด้วยนะทุกคนเห็นไหมสิบสองโวลต์นะครับ สามารถเชื่อมชาร์จแบตอะไรได้นะครับ สามารถเสียบปลั๊กอะไรได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ อ่า ส่วนของดีไซน์ก็ห้องผู้โดยสารก็ดูสวยงามนะครับ เบาะนะครับ ตกแต่งด้วยลวดลายนะครับนี่ถ้าเกิดมีเขียนคำว่า Wildtrak ด้วยนี่คือสวยงามเลยเนาะอันนี้ห้องผู้โดยสารนะครับพร้อมกับที่พักแขนนะครับพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ก็มีให้อยู่ครบเลยเนาะอันนี้ อ่า โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ ว่าจะลักษณะหน้าตาประมาณไหนเนาะเครื่องยนต์ของเจ้า Ford Ranger เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลย โอเคนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัว Ford Ranger คันนี้นะครับทุกคนเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับทุกคนเป็นนี้เป็นโช้คแบบไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ก็ดูสะดวกสบายมากขึ้นเลยนะครับ ใช้ไฮดรอลิกเนาะไม่ต้องใช้ไม้กั้นนะครับ อันนี้ ที่สำคัญนะครับตัว Ford Ranger คันนี้นะครับ ทุกคนเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ มีเทอร์โบแปรผันมาให้อีกด้วยนะครับ ให้กำลังแรงสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยนะครับ ว่ารถของเรานะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตได้จากอะไรบ้างนะทุกคนดูได้นะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวน็อตนะครับรูกลมทุกรูนะครับ อันนี้ เห็นไหมฮะ ตาฝั่งฝากระโปรงแท้ทุกคนนะมีตาสัญลักษณ์ฟอร์ดให้อีกด้วยนะครับอันนี้เห็นไหม นี่นะครับฝากระโปรงแท้ๆเลยนะครับอันนี้ อ่าลักษณะหน้าตาฟอร์ดของเรานะครับ เรารับประกันเลยนะทุกคนไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับรูกลมทุกรูนะอันนี้ สวยงามนะครับ Ford Ranger คันนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับผมพาไป test drive เจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าอัตราเร่งนะครับ การขับขี่ของเขาช่วงล่างนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะขับดีขนาดไหนนะทุกคนและอัตราความเร็วนะครับ ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินะครับ ตามมาดูกันเลยไปดูกัน โอเคนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ ทุกคนผมก็มองว่ามันไม่ได้เร็วมากมายขนาดนั้นนะครับ ทุกคนถึงแม้จะมีตัวเทอร์โบนะครับมาให้นะครับ ก็อาจจะสู้ตัว สิบ speed ของ Ford Wildtrak ตัว Ranger Wildtrak ตัวใหม่กว่านั้นไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับก็แต่ก็ขับว่าขับดีไหมทุกคนก็ต้องขึ้นชื่อนะครับรถกระบะ Ford นะครับขับดีอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงล่างนะครับ อัตราความเร็วอะไรอย่างนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับคันนี้ที่สำคัญนะครับออปชันของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าครบนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องมัลติมีเดียนะครับมีจอ Navi มาให้ด้วยนะครับเดินทางไปไหนนะครับสะดวกสบายที่สำคัญนะครับมีระบบ Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ขับรถได้อย่างชิลๆนะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับผมพาไปดูส่วนของเรื่องราคานะครับของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับซึ่งขอบอกไว้เลยนะครับทุกคนว่าถูกใจคนที่จะซื้ออย่างแน่นอนนะครับไปดูกันเลยไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบความเร็วนะครับอัตราความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินะครับทุกคนตามมาดูกันเลยนะครับไปดูกัน โอเคนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับทุกคนผมก็มองว่ามันไม่ได้เร็วมากมายขนาดนั้นนะครับทุกคนถึงแม้จะมีตัวเทอร์โบนะครับมาให้นะครับก็อาจจะสู้ตัวสิบ speed ของ Ford Wildtrak ตัว Ranger Wildtrak ตัวใหม่กว่านั้นไม่ได้นะครับอันนี้นะครับก็แต่ก็ขับว่าขับดีไหมทุกคนก็ต้องขึ้นชื่อนะครับรถกระบะ Ford นะครับขับดีอย่างแน่นอนนะครับช่วงล่างนะครับอัตราความเร็วอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับคันนี้ที่สำคัญนะครับออปชันของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าครบนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องมัลติมีเดียนะครับมีจอ Navi มาให้ด้วยนะครับเดินทางไปไหนนะครับสะดวกสบายที่สำคัญนะครับมีระบบ Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ขับรถได้อย่างชิลๆนะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับผมพาไปดูส่วนของเรื่องราคานะครับของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับซึ่งขอบอกไว้เลยนะครับทุกคนว่าถูกใจคนที่จะซื้ออย่างแน่นอนนะครับไปดูกันเลยไป โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak สองจุดสอง Highlander Double Cab ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเรานะครับก็ต้องขอบอกไปก่อนนะครับทุกคนคันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับก็ถือว่าราคาเปิดตัวสูงมากนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคามือสองนะครับทุกคนเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับทุกคนคันนี้นะครับก็ขายไปถึง สี่แสน บาทเลยนะครับทุกคนเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Ford Ranger คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้อีกนะครับยังไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีนานถึง สองหมื่น โลนะครับและมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับช้าหมดนะครับอันนี้โปรโมชั่นนี้นะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรก็อย่าลืมตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองชื่อพีคาสวัสดีครับ